ข้างบนเร็ว ขึ้นไป อ่า ขึ้นไปให้ได้ อึ๊บ อึ๊บ อือหือ ความสามารถ จะมีไหม อ๋อเร็วเร็วเร็วอึ๊บอึ๊บอึ๊บขึ้นไป ขึ้นไป อึ๊บ โอ้โห โอ้โห เร็ว โอ้โห ดู เอาเว้ย เอาเว้ย โอ้ จะขึ้นเป็นขอนนะ ขึ้นไปบนขอนนะครับ อือหือ เร็ว เร็ว เฮงขึ้นไป ไป หนูเฮง พยายามเข้า พยายาม พยายาม อึ๊บ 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 อ่า อ่า เออ โอ้โห ดูดิ ดู ดูความพยายามเขาครับ อือหือ อือหือ เอาเว้ย เอาเว้ย อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว โอ้โห ดูความแข็งแรง โอ้โห ความแข็งแรงเป็นไงล่ะ อืม เอาแล้วครับ จะหล่นไหม จะหล่นไหม อืม เอา ขึ้นไปอีก ไปอีก เร็ว เร็ว หนูเฮง หนูเฮงสู้สู้ หนูเฮงสู้สู้เร็ว สู้เร็วหนูเร็ว เอา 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 เอาดิ เอาดิ อืม ดูดิ ฟันเขาแข็งแรงมากครับ กดล็อกเลย อือหือ ไปเฮงสู้ๆเร็ว ทำให้ได้ ทำให้ได้ ขึ้นไปบนขอนให้ได้ เร็ว เอ้ย โอ้ย ไม่ได้ อ่า พ่อไปส่งเลย ไป อ่า อย่างนั้นแหละ โอ้โห เก่งมาก ลูกเก่งมาก อ่ะ นั่นมาหาพ่อมา มา มาหนูเฮงมา หนูเฮง มา มาเร็ว เฮง หนูเฮง มาไหม เร็ว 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 มา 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 หนูเฮงลงมาเร็ว มา มาหาพ่อเร็ว หนูเฮง หนูเฮง มาเร็วมา มา ไป ไป มา เอามาเร็ว มาไหม มาไม่มาเอ่ย มาไม่มาเอ่ย มาไหมมา ไป ไป มาเร็ว มา มา มาเร็ว หนูเฮงมาเร็ว มาเร็ว โอ้โห ฟูตัวเบ้อเร่อเลย เร็ว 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 หนูเฮงมาเร็ว เร็ว อย่าดื้อเร็ว แหม ไม่มาเหรอ มาพ่อมาเร็ว มา มาเร็ว หนูเฮง หนูเฮง มาเร็ว มา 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 มานี่มา มาหาพ่อเร็ว แหมเว้ย สงสัยคงเหนื่อย ตอนปีนขึ้นหอ หอคอน โอ้โหดูตัวเขานะ นี่อายุเก้าขวบนะฮะเก้าปีแล้วนะครับ นะครับ ผมฝึกเขาได้นะให้หวัดดีได้ บินมาหาเราได้นะครับ นี่บินจากที่สูงได้เรียบร้อยแล้ว นะครับ นี่ ตัวเขาใหญ่มากตัวเมียนะครับ ยังไงครับ เฮงมาไหม เฮงจะมาหาพ่อไหม มาไหมมา มาเร็วมา มา มาเร็วมา นู๋เฮง นู๋เฮงมามามา มาเร็วมา สงสัยคงจะเหนื่อย เหนื่อยจัด มาไหมเร็ว มาพ่อมา มาเร็ว ป่าเปล่ามาเปล่า อ่ะมามามา มานู๋เฮงมา นู๋เฮง นู๋เฮง โอ้โหไม่มาแล้วครับอืมแค่นี้ก่อนนะครับ